ค่ะ มื้อนี้ก็มาเจอกับสาวสกลแล้วนะจ๊ะ สาวสกลพามาทำงานงัวงานควายเด้อพี่น้อง หยัดหอม เหมือนจิสบายได้ แต่ว่ายางตายออกพุ้นละ เจ็บมือ เจ็บทุกส่วน เบิ่งเด้องานเกาหลีพี่น้องมาเบิ่งเอา เหมาจ้า อันนี้เหมา นี่เป็นถุงนี่ ถุงจังสี่ อันที่หยัดแล้วนะพี่น้องนี่ เป็นจังสี่ที่หยัดแล้ว เพิ่นให้ถุงละ 900 วอนว่าซั่น มื้อนึงก็เต็มที่ก็ 200 กันมืดคาตาพุ้นละ ออกมาแต่ตี 4 เป็นไห้เป็นขาดเนาะพี่น้องเนาะ อยากได้เงินเขา หักหลาย หักเงินเขาหลาย เบิ่งพากันก้มหน้าก้มตา ไม่ได้สนใจ ข้าวก็บ่กินเด้อพี่น้อง งานเหมาเนาะ เป็นจริงเป็นจังแท้เด้ พวน อันแซมเปิลให้พี่น้องทางบ้านเบิ่งหน่อยนะ ยัดหอม ยัดหอม เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้อง พู้นนะ พู้นนะ เลี้ยวได้ส่ำนั่นติ <laughs> ยัดจนเต็มจ้ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องแต่ละคนก้มหน้าก้มตาหยัด คันเป็นงานเหมาเฮาตะบ่เว้ากันซ้ำ เลิกงานแล้วจ้า 6 โมงกว่าพุ่นละพี่น้องสวดสิแล้ว เบิ่งพุ่นน่ะ
ค่า150เลยจ้ะ
อันนี้สวนที่สองเลยจ้ะพี่น้องย้ายสวนมา
คือคิดว่าค่าสิ
กำลังพากันซอยกันอยู่ ใกล้แล้วแล้ว
เอาโอป้า
สัวสิแล้วนะพี่น้องเหลือตั้งหลายพุ่นนะ
อ๋อ
그 아니면 저쪽으로 하면 응? 130, 150 ตรงนี้กับตรงนี้เหรอ
มื้อนี้สาวสกลก็ต้องลาไปก่อนเด้อจ้า มื้อหน้าเจอกันใหม่เนาะจ้า กะช่วงนี้ก็น่าจะเป็นหอมคือเก่าละจ้า
ไหนวะ
มื้อนี้สวัสดีจ้า